โอ้เฮ้ย ปรับ temp ได้เหรอ นี่มัน vivo ปะเนี่ย แต่ว่าคนละแบบกันนะ ปรับ temp เป็นคนละแบบ เนี่ย อันนี้ อันนี้ อันนี้ปรับ temp กับไฟดวงเดียว ของ vivo มันจะเป็นไฟกลมๆ แต่แรง เห็นปะถ้าใครเคยใช้งาน จี ที Mode ก็จะรู้ว่ามันเอาไว้เวลาเรากดปุ๊บเนี่ยนะครับ มันจะเร่งประสิทธิภาพของเครื่องให้ถึงขีดสุด เรามา match กับเคสอ่ะ คุณดูนะ นี่ผมลองใส่เคสให้ดูนะ ปั๊บนี่เป็นไง เนียนกลมสบาย นุ่มมาก กราบถึงบ้านครับ กลับมาเจออีกครั้งกับการพรีวิวแกะกล่อง realme สิบสี่ Pro นะครับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ realme แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าวันนี้เราแกะกล่องอยู่นี้น้องยังไม่ได้เปิดตัวเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ Exclusive นะครับที่ realme เขาส่งมาให้เราลองเล่นก่อนที่มันจะเปิดตัว แล้วก็จริงๆแล้วผมคิดว่านะ realme สิบสี่ Pro เนี่ยจะมาแทน realme สิบสอง Plus หรือแม้กระทั่งแบบ realme สิบสอง Pro Plus ที่เขามาเข้ามาขายก่อนหน้านี้ หรือ realme สิบสาม Plus เจนที่แล้วด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวจะมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับอย่างที่ผมได้มาเนี่ยเป็นตัว realme สิบสี่ Pro นะครับยังไม่ได้เป็น Pro Plus นะ Pro Plus เนี่ยจะสเปคดีกว่านี้มากๆ ตัวนี้จะเด่นในเรื่องของตัว หนึ่งละก็คือดีไซน์ สอง เรื่องของตัวแบต สาม เรื่องของตัวความทน แล้วก็ สี่ เรื่องของราคาแล้วก็ความจุที่คุณจะได้ไปนะครับคาดการณ์กันไว้ว่าในบ้านเราจะอยู่ที่ประมาณหมื่นต้นๆเท่านั้นก็รอลุ้นแล้วกันว่า realme สิบสี่ Pro นั้นจะราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ทีนี้มาดูด้านหน้านิดหนึ่งนะครับด้านหน้าของ realme สิบสี่ Pro กับ สิบสาม Pro นั้นไม่ค่อยต่างกันอย่างมีนัยยะนะครับผมไม่รู้นะว่ามันหมายถึงอะไรไอ้เส้นๆเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเคยกินปลากระเบนอ่ะมันคือเนื้อปลากระเบนเลยนะครับแล้วก็มีคำว่า เอ ไอ อยู่ด้านบนนะครับมี realme อยู่ตรงนี้นะครับด้านข้าง realme สิบสี่ Pro ห้าจี นะครับนี่ด้านหลังครับก็จะเป็นชงชิงชังหมั่งชาไม่ใช่ <laughs> อันนี้เป็นเครื่องได้เป็นเครื่องโอ้โหไม่ใช่เครื่องอินเดียแน่นอนอ่ะมันภาษามันเหมือนภาษารัสเซียเลยอ่ะจุดเด่นด้านหลังกล่อง <laughs> จะเป็นกล้อง Sony ห้าสิบ ล้านนะครับตัวนี้เป็น Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดแปดสอง ขนาดเซ็นเซอร์ก็ไม่ได้ใหญ่มากผมเรียกว่าตามราคาดีกว่านะครับประมาณ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดเก้าห้า นิ้วประมาณนี้นะครับแล้วก็มีการสั่น โอ ไอ เอส มาให้ซึ่งดีมากนะครับตัวชิปครับได้มาเป็น Dimensity เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ Energy ห้าจี เหมือนกันเลยกับ realme สิบสาม Plus แบตเตอรี่ที่ให้มาอันนี้คือความพิเศษเขาเรียกว่า Titan แบตเตอรี่ดูยิ่งใหญ่ปะยี่ห้ออื่นเรียกว่าลักแบตเตอรี่อะไรก็ว่าไปนี่ไททันเลยเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยผมบอกก่อนนะตัวมันบางมากครับบางแบบบางเฉียบอะแต่คุณได้แบต หกพัน และน้ำหนักของตัวเครื่องยังไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม ถ้าคุณนึกภาพไม่ออกว่ามันทรงประมาณไหนให้คุณนึกสภาพว่ามันคือแบตเตอรี่ที่อึดกว่าแล้วก็เยอะกว่า สิบหก Pro Max แต่น้ำหนักพอๆกับ สิบหก หรือ สิบหก Plus นั่นคือความพิเศษที่มันให้ได้ในราคาหมื่นนิดๆนั่นก็เลยเป็นที่มาครับว่ามันทำไมถึงเป็นแบบจุดเด่นของมันแล้วก็ fast charge สี่สิบห้า วัตต์ซึ่งอันเนี้ย fast charge อันเนี้ยน้อยลงนะนี่บอกก่อนแต่ว่าเพียงพอในการใช้งานครับศูนย์ถึงร้อยก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆนะครับแล้วก็ตัว ไอ พี rating อันนี้คือบ้าบอมากหมื่นเดียวคุณได้ ไอ พี หกเก้า water resistant ก็คือทนน้ำร้อนทนแรงดันน้ำฉีดเข้าได้แล้วก็ ไอ พี หกแปด หกหก รองรับหมดแต่พิเศษกว่านั้นครับ drop resistant พูดง่ายๆตัวนี้ผ่านมาตรฐานจากทั้ง ที วี แล้วแลนด์ที่บอกว่าเออมันคือ rugged smartphone แล้วก็ผ่านมาตรฐาน military standard แปดหนึ่งศูนย์ เอช หรือมาตรฐานกองทัพอเมริกาแล้วก็มี เอ ไอ เทพๆมาให้ด้วยในเจนนี้นะครับอ่ะเปิดขึ้นมาครับ สิ่งแรกที่คุณจะได้เห็นก็คือ Make it real สโลแกนใหม่ของเขานะครับแล้วก็ตัวเคสซึ่งสีที่ผมได้มาเนี่ยเป็นสี pearl นะครับสีไข่มุกของเขามันจะมีทั้งหมดอยู่ประมาณ สองสาม สีนะเดี๋ยวผมให้ทีมงานขึ้นสีทั้งหมดของ realme สิบสี่ Pro มาแล้วกันว่ามีสีอะไรบ้างหลักๆที่ผมเห็นคือสีแดงสี pearl แล้วก็สี grey มีอยู่สามสีนี้นะครับก็เดี๋ยวมาลองดูแล้วกันว่าบ้านเราเนี่ยจะเอาเข้ามากี่สีส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบ้านเราจะเอาเข้ามาแค่สองไม่รู้ว่าจะมาสีไหนนะครับใครที่เป็นแฟนคลับ realme หรือเป็นลูกค้า realme ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะว่าชอบสีไหนกันนะครับนี่เปิดมาด้านในครับจะเจอกับคู่มือนะครับ Quick Guide ของ realme เขานะครับใครจะเอาไปอ่านก็อ่านฮะผมไม่อ่านผมเก่ง <laughs> แล้วก็เข็มจิ้มซิมให้มานะครับมีคู่มืออีกอันนึงโอ้โหคู่มือคู่มือแม่งเยอะจัดนี่ดูเคยดูหนังที่มันแบบว่าหิมะถล่มโลกปะคุณรอดแน่นอนคุณมีฟืนในการแบบว่าดำรงชีวิตได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวเคสนี่เคสเป็นสีดำนะครับเคสเป็นสีดำเพราะว่าเครื่องเป็นสีขาวเคสก็เลยเป็นสีดำใส่แล้วมันจะได้กลายเป็นแพนด้าน่ารักปุ๊กปิ๊กไม่ใช่เขาคงตั้งใจดีไซน์ gen นี้มาให้ได้เป็นสีของเคสแบบเนี้ยมันคือเคสที่มันคล้ายๆกับของ realme จี ที Series เนี่ยเห็นไหมสีมันจะไม่ได้ดำสนิทนะครับจะมีความแบบเทาๆนิดนึงแล้วก็บางมากเพราะว่าเครื่องแบบโคตรบางแต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าพวกแก๊งทรงเชงนะทรงเชงคือมันจะเว้าหลบหมดเลยใช่ป่ะอันนี้ก็ยังแบบว่ามีการเว้าแค่จุดนิดๆหน่อยๆแล้วก็ขอบเครื่องที่มันบางมากๆก็จะเว้าไว้ให้สวยงามนะครับเคสนี่ผิว texture ในการจับนี่ถือว่าดีมากแล้วก็มีการ cover ตรงนี้มันเป็นเลนส์กล้องด้วยทำ bumper มาสองชั้นสวยนะครับเคสฟรีแต่ว่าเดี๋ยวนี้ realme เขาก็ใส่ใจนะจ๊ะนี่เปิดมาด้านในก็จะเจอกับตัวเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับนี่สีเราได้มาเป็นสีขาวมุกนะครับสี pearl นะวางไว้ก่อนด้านในครับอุปกรณ์นะครับเปิดมาก็คงคล้ายๆเดิมครับนี่อะแดปเตอร์ชาร์จสี่สิบห้าวัตต์นะครับให้มาสี่สิบห้าป่ะอ่า SuperVOOC สี่สิบห้า วัตต์ตอนแรกคิดว่าจะให้มาเกินแล้วก็ค่อยล็อกซอฟต์แวร์เอาไม่ครับให้มาเลยที่สี่สิบห้า วัตต์นะครับใช้เวลาในการชาร์จสูงถึงร้อยตัวนี้ก็ประมาณสักชั่วโมงนิดๆนะช้าไหมไม่ช้าครับเพราะว่า เอ ที ห้า Ultra ผม ห้าหมื่น กว่าบาทนะฮะสี่สิบห้า วัตต์เหมือนกัน <laughs> ช้ากว่าด้วยกูไม่อยากจะบอกเลยแบตเตอรี่ ห้าพัน เองอันนี้แบต หกพัน ชาร์จไวกว่างงนะครับแล้วก็พอร์ตเป็น Type A ซึ่งส่วนตัวผมผมอยากได้ C to C มากกว่านะครับยุคนี้อะไรๆก็ Type C ใครใช้ Lightning เนี่ยโดนล้อตายนะครับดีที่ทีมงานผมเปลี่ยนแล้วเนี่ยแล้วก็สายชาร์จ C to A แบบนี้นะครับน่ารักปุ๊กปิ๊กนี่อ่าโอเคนี่คือของทั้งหมดที่คุณจะได้ไปนะครับในการซื้อ realme สิบสี่ Pro นะครับนี้มาดูตัวเครื่องกันครับแหมเปิดมานี่มันเท่จริง เอ๊ะทำไมตัวของประเทศที่เราได้มาเขาถึงแบบมีสติกเกอร์สีๆแบบนี้ด้วยวะ ประเทศไทยเหมือนจะไม่มีแล้วนะครับ เนี่ยไอเนี่ยบ้านเราไม่มีแล้วนะ แล้วก็น่าจะเป็นภาษารัสเซียด้วย ค่อนข้างมั่นใจระดับหนึ่งเลยว่าเป็นภาษารัสเซีย อ่ะ realme สิบสี่ Pro มีเครื่องหมายแบบเยี่ยมเลย <laughs> น่าจะเป็นเครื่องหมายของออฟฟิศเรานะฮะ เยี่ยมไปเลยนะครับ แล้วก็มีกล้อง อ่า มีจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ AMOLED อ่า มีแบต หกพัน มีชิป Dimensity เจ็ดพันสามร้อย อ่ะ แล้วก็มีอะไรไม่รู้อะข้างหลังนี่เต็มเลยอ่ะ ขออนุญาตลอกก่อนแล้วกันนะฮะติดแน่นซะด้วย ยังไม่เปิดตัวนะ ติดแน่นเหลือเกิน โอเค อันนี้เป็นเครื่องสำหรับนักรีวิวนะครับ ถ้าเกิดว่าเปิดมาแล้วเจอแบบว่ารอยขอบๆอะไรเงี้ยไม่ต้องตกใจ อันนี้เครื่องเนี้ยเขาเซตมาเพื่อทดสอบเท่านั้นนะครับ เครื่องขายจริง พวกฟิล์มพวกอะไรเงี้ยมันจะเนี้ยบกว่านี้นะครับ อันนี้คือเป็นเป็น demo เป็น prototype ส่งให้นักรีวิวเท่านั้นนะจ๊ะ เปิดเครื่องครับ ในระหว่างรอเปิดเครื่องพามาดู ด้านหลังนิดนึงแล้วกันนะครับ ส่วนตัวผมอะผมชอบด้านหลังเขานะ มันจะมีความแบบเป็นเปลือกหอยอย่างที่เล่าเลยนะครับ คือคอนเซปต์ของ realme สิบสี่ Pro Series ตั้งแต่ Pro จนถึง Pro Plus เนี่ยนะครับเขาจะเน้นถึงความหรูหรา ความบาง ความแบบกล้อง ความแบบไฮโซไฮโซอ่ะเป็นพิเศษนะครับ อย่างตัวนี้ถ้าเราลองสังเกตมองเข้าไปเนี่ย มันคือเปลือกหอยที่ลายจะไม่ซ้ำกันเลยครับ แล้วก็ลวดลายเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่ขาวธรรมดานะ ปกติแล้วเวลาเราได้สมาร์ทโฟนที่เป็นลายมุกมาเนี่ยนะครับ มันจะเป็นมุกแบบจางๆอ่ะ มุกแบบแอบๆ มุกแบบซ่อนๆ อันนี้คือมุกแบบเปิดเผย ให้เห็นแบบลายแบบชัดๆไปเลย อยู่ที่มืดเนี่ยยังเห็นเลยนะ นี่นี่ผมผมอมแดดเดี๋ยวนะ เห็นนะ นี่พอเวลาผมหันหาแดด แหมสวยนะครับ สวยแล้วก็ตรงตำแหน่งเลนส์กล้องครับ ตรงนี้จะเขียนว่า Hyper Image Plus ระยะเลนส์ เอฟ หนึ่งจุดแปด ยี่สิบหกมิลลิเมตร ยี่สิบ เอ็กซ์ แล้วก็มีไฟแฟลชสามดวงมาให้ พอพูดถึงไฟแฟลชสามดวงครับ จุดเด่นของสมาร์ทโฟนซีรีส์นี้ก็คือ สิบสี่ Pro แล้วก็ สิบสี่ Pro Plus เป็นครั้งแรกเลยมั้งของ realme ที่ได้ไฟแฟลชสามตัว เขาบอกว่ามันจะช่วยให้เวลาเราถ่ายภาพเนี่ยนะครับแล้วยิงแฟลชออกไปเนี่ยหนึ่งคือแฟลชแรง สองคือมันจะทำให้หน้าของนางแบบเนี่ยมันแบบเขาเรียกว่ารับแสงแบบเต็มที่ รวมถึงเขาจะทำซอฟต์แวร์ที่เป็นฟิลเตอร์แฟลชโดยเฉพาะใส่เข้ามาให้ เฟรมที่ผมได้มาเป็นตัวสีมุกเนาะ เฟรมเนี่ยก็จะเป็นสีทองอ่อนๆ เหมือนกับสีเนี่ยสีไฟอันเนี้ยคล้ายๆกันเลยครับ เป็นสีทองอ่อนๆนะครับ แล้วก็blend เข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็เป็นผิวด้านนะ ทั้งหมดเนี่ยเป็นผิวด้านหมดเลย ไม่มีความเงาให้มันดูตะโกน คือมีความเรียบหรูในแบบของตัวเอง แล้วก็ยังได้ความเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับ ยิ่งเรามา match กับเคสอ่ะ คุณดูนะ นี่ผมลองใส่เคสให้ดูนะ ปั๊บ นี่เป็นไง เนียนกลมสบายนุ่มมาก ผิวข้างหลังเนี่ยโคตรนุ่มเลย มันเหมือนกับผ้าไมโครไฟเบอร์ที่มันนุ่มมากๆครับ feel นั้นเลยแต่มันเป็นเป็นซิลิโคนนะ แล้วก็ตรงเนี้ยไอ้ตรงเลนส์กล้องที่มันเป็นสีทองทองเนี่ยใส่เคสปุ๊บกลืนเลย น้ำหนักการจับถือเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณเคยไปจับตัว realme สิบเอ็ด Pro หรือแบบ realme สิบสาม Pro หรือ สิบสอง Pro Plus ก็ได้ละม้ายคล้ายคลึงกันมากครับนี่ Wi-Fi สองจุดสี่ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ Mesh Wi-Fi ได้หมดนะครับได้หมดตำแหน่งสแกนนิ้วอยู่ข้างล่างแน่นอนครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ ล่างแบบล่างเลยอะเดลล่างมออะครับ สแกนนิ้วยังคล้ายๆเดิมนะ เป็นแบบว่า optical นะครับฉายแสงขึ้นมาหานิ้ว realme ยู ไอ หกจุดศูนย์ นะครับ หรือว่า Android สิบห้า นั่นเอง ก่อนที่เราจะไปดู About Phone กันครับ ให้เพื่อนๆมาดูตรงหน้าจอนิดนึงก่อน เปิดขึ้นมาเนี่ย Wallpaper กับตัวเครื่อง sync กัน โอเค ระดับหนึ่งแล้วนะ แต่ก็ไม่ได้ว้าวมาก แล้วก็ ยู ไอ มีความแปลกๆไป เป็นแอปของทางฝั่งรัสเซียเขาเหรอ ไม่รู้นะ ไม่ไม่ชินเลยอะกับตัวองค์ตัวแอป แล้วก็ตัวไอคอน แต่ว่าเครื่องขายจริงเนี่ยไม่เป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันคนละโซนประเทศกัน อันนี้เขาคง optimize ให้มันเข้ากับฝั่งบ้านเขาเนาะ ผมว่านะ ผมว่า กับอีกอันนึง เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้ต้องถามแน่นอน มีแอปไหมครับ รุ่นนี้ยังฝังแอปไหมครับ มีแน่นอนนะครับเขาเอาออกไปแล้ว อันนี้อันนี้เผื่อว่าบางท่านไม่ได้ตามข่าวมานะครับ เออ เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีเรื่องของตัวประเด็นสินเชื่ออ่ะตอนนี้เขาก็อัปเดตแล้วก็แก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใครอยากจะตามข่าวเรื่องนี้ก็ไปตามได้ในหน้าแฟนเพจของ realme แต่ว่าหลังจากนี้ไม่มีแล้ว อันนี้คือเขาบอกมาหน้าแฟนเพจนะครับ แล้วก็มีแถลงการของเขานั่นแหละ เอาเป็นว่าอุ่นใจได้ ใครจะซื้อไปนะครับ ไม่มีแอปเงินกู้แล้วนะจ๊ะ ทีนี้เดี๋ยวพามาดู about phone สักนิดนึงนะครับ เพราะว่าก่อนจะไปเล่นอะไรกันก็ควรจะรู้สเปคสักนิดนึงเนาะ realme สิบสี่ Pro ห้าจี นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอโค้ง สอง ด้าน หกจุดเจ็ดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดของหน้าจอเป็น Full เอช ดี Plus Panel เป็น AMOLED เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับความพิเศษของหน้าจอของ realme สิบสี่ Pro Plus เนี่ยจะอยู่ที่ค่าความสว่างสูงสุดอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย nit ซึ่งถ้าเราเทียบกับ rate ราคาของเขาก็น่าจะอยู่ในระดับบนๆนะครับพร้อมกับตัวค่า พี ดับเบิลยู เอ็ม หรือว่าไอตัวแสงกระพริบเวลามันลดแสงน้อยๆอย่างเงี้ยถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเช่น iPhone Samsung หรือหรือแบรนด์อื่นๆ พี ดับเบิลยู เอ็ม ของราคาเนี้ยจะอยู่ที่ประมาณแบบสี่ร้อยกว่าๆกันเต็มที่ก็พันหนึ่งนะครับเก่งๆหน่อยก็ สองพัน อันนี้คือเก่งแล้วนะไอ้นี่ สามพันแปดร้อย กว่าๆคือแบบปล่อยมันไปเลยนะครับก็เหมาะสำหรับบางคนที่สายตาไม่ดีอาจจะแพ้แสงเหมือนผมหรือว่าแบบชอบอ่านอีบุ๊กเยอะๆอะไรเงี้ยเออจอนี้ก็จะดีมากๆนะครับแต่จุดที่น่าหงุดหงิดสำหรับผมนะคือมันเป็นโค้งสองด้านในยุคหลังๆมาเนี่ยถ้าเราเทียบกับพวกแก๊ง Oppo อ่ะ Oppo คือถ้าราคาถูกจอแบนถ้าหมื่นกว่าบาทขึ้นมาเช่นสิบสามโค้งสี่ด้าน realme สิบสี่ Pro ยังโค้งสองด้านอยู่ ซี พี ยู ที่ให้มาเป็น Dimensity เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ Energy ตัวเดียวกันเลยกับใน realme สิบสาม Plus หมื่นกว่าบาทเหมือนกันความแรงของมันเนี่ยเจ็ดสามศูนย์ศูนย์ Energy เนี่ย AnTuTu ประมาณสัก หกแสน ปลายๆ เจ็ดแสน ต้นๆวนๆอยู่ประมาณนี้นะครับก็ถ้าถามว่าแรงสุดไหมไม่สุดกับราคานี้พวกแก๊ง Poco แรงกว่าแต่ถามว่าเสถียรไหมใช่ร้อนน้อยไหมใช่มี Exclusive กับเกมอย่าง พับจี ไหมใช่ตัวแรมนะครับให้มาสิบสองนะครับสามารถขยายเพิ่มได้จาก Storage อีกสิบสี่กลายเป็นยี่สิบหกกิกซึ่งถามว่าใช้หมดไหมไม่มีทางหมดอยู่แล้วนะครับจะเปิดก็ได้จะปิดก็ได้นะครับเพราะว่าเจ็ดสามศูนย์ศูนย์เนี่ยกับแรมสิบสองผมว่ามันพอดีกันเลยแต่ถ้าบางท่านชอบเปิดแอปเยอะๆมันต้องเปิดหลายแอปไปคุยลูกค้าหลายคนก็ใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ Storage เริ่มต้นอยู่ที่สองห้าหกนะครับที่เมืองนอกเนี่ยมีหนึ่งร้อยยี่สิบแปดด้วยแต่ผมมั่นใจชัวร์ๆเลยว่าบ้านเราคงจะไม่มีหนึ่งร้อยยี่สิบแปดหรือถ้ามีก็คงเป็นตัวขายออนไลน์ Exclusive ทำโปรราคาถูกๆต่ำหมื่นอะไรเงี้ยอาจจะเห็นกันบ้างแต่ว่าหลักๆที่เขาขายคือสองห้าหกกับห้าหนึ่งสองนะครับไม่สามารถอัปเกรด เอส ดี card ได้อันนี้ค่อนข้างมั่นใจเพราะว่าผมไปอ่านในเว็บมาแล้วนะครับตัวชิปเพิ่มประสิทธิภาพนะครับเขาก็ให้มานะครับนี่เป็นชิปชื่อว่า Trinity Engine นะครับเขาบอกตัวเพิ่มประสิทธิภาพอาจจะเป็นซอฟต์แวร์ก็ได้นะก็คือช่วยเพิ่มตัว clock ซี พี ยู นู่นนี่นั่นจริงแล้วเขามี game mode มาให้ด้วยคล้ายๆกับ จี ที Mode ในรุ่นพี่อ่ะเดี๋ยวผมขอเลื่อนลงมาให้ดูเห็นปะถ้าใครเคยใช้งาน จี ที Mode ก็จะรู้ว่ามันเอาไว้เวลาเรากดปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะเร่งประสิทธิภาพของเครื่องให้ถึงขีดสุดเอาไว้เวลาแบบเล่นเกมแล้วหัวร้อนแล้วแบบเฮียกูเอาจริงแล้วนะเว้ยเปิดโหมด จี ที บวกความเก่งขึ้นหนึ่งแรงแมว เกมก็จะแบบลื่นขึ้นด้วยนะเพราะว่ามันจะไปเร่งประสิทธิภาพ ซี พี ยู ขึ้นนะครับมันจะไม่สนประหยัดพลังงานไม่สนความร้อนมันจะทำให้คุณหายหัวร้อนอย่างเดียวแค่นั้นเองนะครับตัวกล้องหน้านะครับกล้องหน้าให้มาสิบหกล้านนะครับเหมือนกันเลยกับตัวเดิมนะครับแล้วก็กล้องหลักครับให้มาสองตัวดูเหมือนสามนะแต่จริงๆแล้วมีมาสองตัวและใช้ได้จริงตัวเดียวตอนแรกผมคิดว่าเออทำไมไม่ใส่ Ultra Wide แปดล้านมาวะแต่พอคิดอีกทีนึงถ้าใส่ Ultra Wide แปดล้านมาก็โดนกูด่าอีกไหนๆก็โดนกูด่าแล้วเอาไปตัวเดียวก็พอ ในส่วนตัวแบตตัวนี้ให้แบตมา หกพัน นะครับ fast charge สี่สิบห้า วัตต์นะครับแล้วก็มีเรื่องของตัวอินฟราเรดด้วยไหมตอนแรกคิดว่าน่าจะมีตัวอินฟราเรดไม่มีนะแต่ว่ามีลำโพงคู่มาให้นะครับแล้วก็มีพอร์ต Type C ไม่มี เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า มิลลิเมตรแล้วนะครับ Wi-Fi หก Bluetooth ห้าจุดสี่ ห้าจี สอง ซิม เอ ไอ ทั้งหลายแหล่ของ Realme มีมาให้ครบเลยนะครับก็ใช้งานทั่วไปได้ไม่มีปัญหาอะไรนะอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ ไอ พี rating หกแปด หกเก้า หกหก ได้หมดนะครับผ่าน ที วี แล้วแลนสองอันมีตัว จี เอส จี ด้วยดวงตาเมื่อยล้าแล้วก็ความทนนะครับจากตัว Military Standard แปดหนึ่งศูนย์ เอช นะครับก็ให้มา ค่อนข้างครบนะอย่างที่ผมเล่าครับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้มีหลาย ๆ อย่างที่มันขัดแย้งกันหน้าตาของเขาเนี่ยดูบอบบางนะเพราะว่าบางมากครับเจ็ดมิลกว่าๆดูเบาๆดูไม่น่าจะทนนะแต่ทนสัตว์เลยทนแบบโคตรทนนะอาลุยได้อะพอพูดถึงพาลุยได้ผมไปอ่านสเปคมาในเว็บเขาเว้ยเขาไม่ confirm ในการขายนะครับแต่เล่าให้ฟังว่าเขาไป test มาคือคุณเอา realme สิบสี่ Pro อะไปจมน้ำไว้สองวันหรือสี่สิบแปดชั่วโมงในความลึกสองเมตรแล้วหยิบขึ้นมาสามารถใช้งานต่อเนื่องได้เลยผมแบบเชี่ยเอาขนาดนั้นเลยเหรอพี่ยังไงถ้าถ้าเป็นเราจมน้ำสองวันเนี่ยมึงปอนเต็กตึงเลยกูเป็นปุ๋ยไปแล้ว <laughs> แล้วมนุษย์เราตัวไม่ได้ยาวระดับสองเมตรได้ไหมยกเว้นว่าพี่จะเป็นไททันเกาะอะไรเงี้ยเอออาจจะอาจจะอยู่ได้ <laughs> คนที่เป็นอ่าไททันนะฮะทั้งทั้งไททันเกาะไททันกรามไททันเกวียนไททันค้อนสงครามได้เลยนี่ก็แนะนำนะสำหรับชาวไททันก็เขาบอกว่าแบตเตอรี่เขาเป็นไททันแบตเตอรี่อ่ะเฮ้ยเพลงขึ้นนี้ ไปเรื่อยฮะขอโทษนะคุณผู้ชมอ่ะไปขอฟังลำโพงนิดนึงดีกว่าลำโพงเขาเป็นยังไงเฮ้ยนิ้วแตะไปโดนตะกี้มีคำสั่ง free call เฮ้ยโทรฟรีถ้าเป็นฝั่งบ้านเราเนี่ยน่าจะเรียกฟีเจอร์นี้ว่า Link Boost เนี่ยที่มันทำตัวคล้ายๆกับ Walkie Talkie เวลาเกิดอุทกภัยอะไรเงี้ยครับใช้ได้ใช้ได้อันนี้ก็ดีนะดีดีเสียงและการสั่นมาลองฟังเสียงดูดิลำโพงดังเปล่าเฮ้ยมีฟีเจอร์เสียง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยยะมีประโยชน์ไหมอันนี้ไม่ทราบนะครับแต่อย่างน้อยมีฟีเจอร์เสียง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ มาให้เนี่ยกดไปแล้วเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเฮ้ยยะเสียงเรียกเข้าดูดิ เสียงดังครับเสียงแหลมชัดเสียงกลางชัดเสียงเบสระดับกลางๆไม่ได้เด่นมากเด่นแหลมกับเด่นกลางเหมาะกับใครเหมาะกับคนที่จะเอาไปใช้เวลาแบบตั้งนาฬิกาปลุกชัดเจนแน่นอนว่าแบบนาฬิกาปลุกคุณตื่นชัวร์ยกเว้นหูตึงสองคนที่ชอบดูพวกข่าวหรือพอดแคสต์หรือคนพูดหรือละครคุณธรรมแน่นอนผ่านสามคนที่ชอบฟังเพลงแนวแบบเพลงแบบเพลงสตริงเพราะว่าเขาเน้นแบบนักร้องเนาะเสียงเอื้อนเสียงอะไรเงี้ยได้เลยแต่ถ้าแบบว่าจะเน้นเบสเยอะๆไม่ได้ work มากขนาดนั้นแต่โดยโอเคนะครับดูโอเคแล้วใช้ได้เลยเปิดเข้ามาในฟีเจอร์กล้องครับสังเกตดูจะมี dot แดงๆอยู่สอง dot ตรงนี้ dot แดงๆตรงนี้เอาไว้ให้คุณดูว่ามีฟิลเตอร์อะไรบ้างนี่ฟิลเตอร์ชื่อว่า Deja Vu นี่พอกดเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยสังเกตดูเห็นไหมแล้วลองสังเกตดูสีแฟลชไม่เหมือนกันเลยสีแฟลชทั้งสามตัวจะแตกต่างกันฝั่งซ้ายมือสุดจะเน้นสีขาวฝั่งด้านขวามือเป็นสีเหลืองข้างล่างจะเป็นส้มๆแดงๆนะฮะส้มแดงระแวงหลอนอะไรเนี่ย เออแต่ว่ามันเป็นฟิลเตอร์ของมันแล้วก็จะมีความแบบฟุ้งๆของภาพนิดนึงเหมือน film look อะหรือนี่เอฟเฟกต์ย้อนยุคเอฟเฟกต์หมอกเอฟเฟกต์เรืองแสงเอฟเฟกต์ชวนฝันนะครับก็จะมีอยู่สองเอฟเฟกต์ที่ไฟแฟลชมันทำงานแต่ว่าทำงานกันคนละระดับนะอันนี้ทำงานเยอะอันนี้ทำงานน้อยอะไรก็ว่าไปนะครับนี่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์อยู่เยอะมากเลยผมชอบเอฟเฟกต์ไอ้หมอกกับชวนฝันมากนะถ้าเกิดว่าใครเคยใช้สมาร์ทโฟน realme หรือยังไม่เคยใช้อ่ะเวลาคุณไปลองหน้าร้านอ่ะคุณลองเปิดชวนฝันดูมันฟุ้งเหมือนกับซีรีส์เกาหลีเวลาแบบนางเอกมันคิดถึงพระเอกอ่ะ feel นั้นเลยครับแนะนำนะแนะนำอันนี้ส่วนตัวผมนะผมชอบนะครับแล้วก็การถ่ายรูปแม้ว่าจะมีเลนส์หลักแค่เลนส์เดียวแต่คุณถ่ายได้ห้าระยะที่เป็นก๊อกที่เขาเซตมา หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ ก็ใครจะไปใช้งานก็ใช้ได้นะครับแล้วก็มีนี่ฟิล์ม ซี ซี ฟิล์ม เอ็น ซี แล้วก็ฟิล์ม เอ็น เอช นะครับเป็นเหมือนกับ feel เหมือนกับคล้ายๆกับพวกฟิล์มใน กล้องฟิล์มสมัยก่อนอะไรเงี้ยเนี่ยเวลาใส่ก็จะประมาณนี้ครับมีตัวอย่างให้ดูนะก่อนกับหลังใส่ปุ๊บก็จะติดฟ้าอันนี้ก่อนกับหลังใส่ปุ๊บก็จะมีความแบบติดเขียวนิดนึงอะไรเงี้ยอ่านี่ให้ดูนี่นะแอบเป็น feel แบบมรกตนิดนึงอ่ะอันนี้ ซี ซี ก็จะได้ feel อีกแบบนึงนะครับเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์เยอะแยะมากมายให้คุณได้ไปลองเล่นกันนะมีอันนึงด้วยนะ Live Photo iPhone ไงไอ้ที่แบบว่าเนี่ยที่ผมถ่ายมาตะกี้เห็นปะอ่ะคุณดูคุณดูภาพนี้เนี่ยอันนี้คือภาพแบบเนี่ยคุณดูแฟลชมันไม่มีมันสร้างแฟลชขึ้นมาเองของมันอยู่ข้างหลังแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวผมให้ดูภาพที่มันแบบว่าเป็นภาพเคลื่อนไหวอ่ะคุณจะเห็นชัดเลยว่าแบบเฮ้ยสมัยนี้เขาเขาไปกันอย่างนี้แล้วเหรอเห็นไหมไฟแฟลชสาดฟุบฟับฟุบฟับเห็นไหมเนี่ยอันนี้คือ Live Photo แล้วความดีงามของ Live Photo เนี่ยนอกจากที่มันจะดูแกรมแกรมแล้วเนี่ยนะครับคือเวลาเราถ่ายอะไรมาเนี่ยเราสามารถที่จะเขาเรียกว่า refocus หรือมามามาปรับเปลี่ยนใบหน้าหน้าตาทีหลังได้เพราะมันเป็นภาพวิดีโอแล้วมา crop เอาทีหลังนะครับอย่างเนี้ยเนี่ยผมสะบัดนิ้วนะเห็นไหมเอ้ยโหภาพมันเบลอว่ะพี่เชี่ยทำไงดีวะถ้าเป็น Live Photo นะเราสามารถมากดที่ตัวแก้ไขแล้วมาเลือกภาพได้ใน Live Photo ว่าคุณจะเอาภาพไหนเฟรมไหนเอาภาพที่มันยังชัดอยู่ไหมอ่าได้ไหมเนี่ยคือความดีงามของ Live Photo นอกจากจะเอาไปลงแกรมแกรมกับเด็กๆแล้วทำแบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้แนะนำนะแนะนำส่วนการใช้งานจริงเดี๋ยวขอไปลองให้ในเรือกันเนาะหลักๆคือมันเป็นเลนส์ห้าสิบล้านที่สามารถซูมได้ ยี่สิบเอ็กซ์ แต่เป็น digital zoom ดังนั้นคุณอย่าไปคาดหวังอะไรมากครับถ้าอยากซูมก็ไป สิบสอง Pro Plus หรือ สิบสี่ Pro Plus ถ้าเข้าไทยนะครับอันนั้นดีกว่าเยอะการปรับแต่งใบหน้าคนนะครับก็ปรับละเอียดไม่ได้นะครับนี้บอกไว้ก่อนนะไฟแฟลชบังคับเปิดได้ไหมโอ้เฮ้ยปรับ temp ได้หรอนี่มัน vivo ปะเนี่ยแต่ว่าคนละแบบกันนะปรับ temp กันคนละแบบเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้ปรับ temp กับไฟดวงเดียวของ vivo มันจะเป็นไฟกลมๆแต่แรงถ้ามันจะส้มเนี่ยมันจะอยู่ข้างล่างถ้ามันจะติดฟ้ามันจะขึ้นข้างบนแล้วมันจะลดไอตัวส้มลงถ้าเราอยู่ตรงกลางล่ะมาผสมกันปะมาผสมกันเชี่ยโคตรเก่งแล้วถ้าคุณอยากเพิ่มความสว่างครับได้สี่ก๊อกเบาสุดแรงน้อยๆแรงกลางๆแรงโคตรๆเฮ้ยยะ realme เขามีลูกเล่นว่ะคุณผู้ชมต้องลองเล่นนะต้องลองเล่นอันเนี้ยผมว่าน่าสนใจผมว่าน่าสนใจก็โหมดอื่นๆนะครับอย่างเช่นโหมด Street โหมด Street มีมาให้ครบเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมยี่สิบหก ห้าสิบสอง หนึ่งร้อยสามสิบนะครับแล้วก็ filter Street ครบเหมือนเดิมตัว เอ ไอ Zoom นะครับนี่ เอ ไอ Zoom ถ้าอยากซูมอะไรแตะครับเดี๋ยว เอ ไอ Zoom ให้อ่ะก็มีมาให้อยู่เหมือนเดิมนะครับโหมดกลางคืนนะครับ Night Mode Night Mode อ่ะก็ custom อย่างอื่นก็ว่ากันไปนะครับลาก speed shutter มีสีทองสีอบอุ่นสีฟ้ายามค่ำคืนนะใครอยากจะไปใส่อะไรก็ไปใส่กันนะครับในฝั่งของงานวิดีโอกล้องหลังครับ โฟร์ เค สามสิบ ได้คล้ายๆเดิมแล้วก็ Full เอช ดี หกสิบ ได้รื่นๆอ๋อมันทำตัวเหมือนปุ่มอันนี้ได้นะ Camera Control ที่มันกดแล้วมันเข้ากล้องไวๆอ่ะมันตั้งค่าได้นะให้มันคล้ายๆนะให้มันคล้ายๆเนี่ยกดปุ่มระดับเสียงปุ่มใดก็ได้สองครั้งเขาเรียกว่าฟีเจอร์ว่าเปิดหน้าจอนี่อ่ะกดเปิดนี้นะอ่ะคุณลองดูแล้วกันลองดูแล้วกันกดปุ่มปรับระดับเสียงปุ่มใดก็ได้สองครั้งขณะหน้าจอปิดอยู่เพื่อเข้าโหมดกล้องกดกึ๋งๆเข้า Street ปุ๊บแล้วยิงเลย นี่คือความเจ๋งของโหมด Street ของเขา ส่วนโหมดอื่นๆนะครับก็จะมีโหมด Pro Pano Pano นี่จำเป็นนะยี่ห้ออื่นผมจะไม่พูดฟีเจอร์นี้นะ แต่เนี่ยต้องพูดเพราะว่าถ้าคุณไม่ทำพาโนรามาคุณจะไม่มีเลนส์ ultra wide ใช้ อันเนี้ยสมมติว่าคุณอยากเก็บภาพกว้างแบบเนี้ยมันทำไม่ได้ เพราะว่าเลนส์มันแคบ ยี่สิบหก มิล ถ้าคุณอยากได้กว้างแบบเนี้ยก็ต้องใช้ฟีเจอร์พาโนรามาแล้วก็เลื่อนเอา ซึ่งถามว่ามันดีไหมมันก็โอเคแหละ แต่มันไม่ควรอยู่ในยุคนี้เราควรมีเลนส์ ultra wide แล้วนะครับพี่ ภาพยนตร์มี slow motion มี timelapse มีความเร็วชัตเตอร์มีวิดีโอคู่มีโหมดใต้น้ำมีมาให้ เหมือนเราเพิ่งเล่นกับ Oppo มี realme มี realme จี ที เจ็ด มี Oppo Series มีนะครับกดเพื่อออกบันทึกวิดีโอถ่ายภาพอ่ะถ่ายภาพสมมติอยู่ใต้น้ำถ่ายภาพอ่ะก็กดเอากดวิดีโออ่ะกดได้หยุดวิดีโออ่ะได้กดค้างเพื่อออกแล้วมันจะมันจะมันจะเปล่งเสียงเพื่อไล่น้ำครับ เห็นไหม กำลังเอาน้ำออก เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ของตัวกล้องหลังของเขานะครับก็ถามว่าเยอะไหมกลางๆแล้วกันผมว่ากล้องเขาคงไปเน้นกับตัว Pro Plus มากกว่าสิบหกล้านนะครับถามว่าโหดไหมไม่โหดอยู่แล้วแต่สวยดูดิเอฟเฟกต์มันแต่ละอันคือแบบมีมิติมีความโดดเด้งมีความแบบชวนฝันตามชื่อของมันเลยครับสวยงามมากอันนี้คือเดิมๆนี่อันนี้พี่นัทรอไหมรอครับวิดีโอกล้องหน้าครับโอ้โหอันนี้เหมือนเดิมครับ Full เอช ดี สามสิบชาวบ้านเขาไป โฟร์ เค กันหมดแล้วพี่จริง ควรจะปรับปรุงนะควรปรับปรุงเพราะว่าพี่ตากล้องข้างหลังผมก็ใช้ realme เหมือนกัน realme จี ที Neo สาม ที่บลูทูธดีสุดในโลกละโอ้ยตัวนี้เปิดหน้าชัดหลังเบลอได้นะครับแต่เหลือแค่ เอช ดี เท่านั้นนะครับอันนี้คือตัวโหมดกล้องของ realme สิบสี่ Pro นะครับจริงแล้วมันมีมากกว่านี้อีกนะที่ผมอยากจะคุยแต่ว่าเดี๋ยวเก็บไว้คุยในคลิปรีวิวดีกว่านี่ต้องขอบคุณ realme ด้วยที่ให้มาลองเล่นก่อนที่มันจะเปิดตัวนะครับสุดท้ายนี้ครับใครอยากดูอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ขอมาเดี๋ยวจัดให้นะครับหนึ่งเดือนหลังใช้งานเราได้มาก่อนที่มันจะเปิดตัวประมาณหนึ่งเดือนก็ดูแลรักษากันไปฮะใครเจอกันข้างนอกก็อย่าเพิ่งขอเซลฟี่แล้วกันขอเซลฟี่ขอหยบก่อน <laughs> โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ตั้มลาไปก่อนสวัสดีสวีดัตจุ๊บจุ๊บ